สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ในเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2566 ราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 นะคะมิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม อันนี้หมอมิณอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ วันที่หมอพูดด้วยแล้วก็พิมพ์ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วอธิษฐานให้ดูได้ทางลัคนา ถ้าคุณไปผูกดวงอยู่ลัคนาเมถุนก็ดูได้นะคะ แต่ไม่ว่าจะดูแบบไหนดวงที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ ก็อย่ายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา นะเป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงผู้ใดผู้หนึ่ง นะคะ คงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอนนะคะ ตรงนี้ มารับชมรับฟังกันเนาะไพ่อ่านสลับกันได้ด้วย เมถุนตอนนี้หมอมิณว่าคุณกำลังมีคนใหม่มาจีบหรือเปล่าคะ นะคะ ตรงนี้นะหนึ่งถ้วย นะคะ ตรงนี้แล้วก็มี2ถ้วยแปลว่า คุณไม่ได้คิดไปเองฝ่ายเดียว หรือเขามาชอบคุณฝ่ายเดียวก็คือคุณก็คงมีใจนะคะรู้สึกดีต่อกันเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้สึกดีๆให้แก่กันและกันนะคะ ตรงนี้นะ ความสัมพันธ์นี้แต่ว่านะคะหกไม้เท้าถามว่ามันจะพัฒนาได้ไหมมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ อาจจะได้คุยกันบ้างสม่ำเสมอแต่มันต้องใช้เวลาในความสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้นะแต่ว่าคุณจะมีคนใหม่คุณที่รู้สึกผูกชะตาถูกใจกับคุณตรงนี้ ถ้าท่านโสดนะคะ ตรงนี้นะอาจจะเจอทางไหนอ่ะเธอเจอกันทางสายงานในกลุ่มงานนะคะ ในกลุ่มงานที่เดียวกันบริษัทเดียวกัน หรือเจอจากการเดินทางหรือบางคน The World อาจจะเป็นคนที่อยู่ในองค์กรต่างประเทศ เป็นคนต่างชาติได้ด้วยนะคะ ตรงนี้หรือผู้รู้นะคะ เป็นนักโหราศาสตร์ เป็นหมอดู นะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ หรือเป็นนักพูด เจ้าติกเป็นทนายเป็นผู้พิพากษาเป็นอัยการที่ปรึกษาทางด้านกฎหมาย คิงถือถ้วยเป็นพ่อไม้แม่ไม้นะคะ ได้ด้วยเนาะควีนเหรียญนะคะเป็นอาจจะเกี่ยวกับทำงานเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนักอสังหา หรือคนที่มันเหมือนเขาเป็นคนที่ตั้งใจเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ ตรงนี้เป็นคนมีตังค์นะคะ หรือคนที่อายุแตกต่างกับคุณได้ด้วยนะคะ ถ้าโสดนะ แล้วบางท่านที่ผ่านมาคนที่มีประเด็น มันเหมือนเราลืมเรื่องราวเก่าๆไม่ได้บางท่านอาจจะยังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆอยู่นะคะ ตรงนี้นะ เคยเจ็บหรือเสียใจ ถ้าคุณบอกเราชิลแล้วเราไม่ได้นึกถึง อาจจะเป็นคนของคุณนะคะ ที่รู้สึก เสียดายคุณ คิดถึงคุณในบางสิ่งบางอย่าง ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะ แน่นอนแหละ ความสัมพันธ์บางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนคุยกันแล้วห่างกันออกไป หรือเป็นความรู้สึกที่ถ้ามันไม่เติมเต็มอ่ะ มันมีช่องว่าง นะคะ ที่พระจันทร์หม่นอย่างเงี้ย คุณไม่ได้อยากเดินออกมาหรอก นะคะเดินออกมาทั้งที่ยังรู้สึกรัก เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้เรา มันไม่เติมเต็มไพ่สลับกันได้นะคะ ไปดูเนาะว่า แต่ที่หมอบอกจริงๆบางคนเอาใจใส่ดูแลดีมากๆนะ แต่ถ้าไม่เติมเต็มแปลว่าเขาเติมไม่เต็มเอง แต่ถ้านะคะ ถ้ามีบางคนคิดว่าที่ผ่านมาใช่เนาะเราไม่ได้ใส่ใจกับความรักความสัมพันธ์ให้มันมากพอตอนที่ยังอยู่ เขาอาจจะเดินออกมานะคะ ตรงนี้เพื่อ มูฟไปข้างหน้านะคะ เดินไปข้างหน้าอย่างนั้นออกมาจากความสัมพันธ์นี้ แต่ตกตำแหน่งความคิดของเขา เขาคิดว่าคุณเป็น Empress นะเมถุน หมอมินว่าคุณน่าจะทำดีทุกสิ่งทุกอย่างในความสัมพันธ์นี้ รักและซื่อสัตย์และทุ่มเทแล้วล่ะในความสัมพันธ์เนาะ Justice กับ Judgment สองใบนี้นะคะ หมอมินไม่รู้ว่าคุณไปอธิษฐานขอพรอะไรไว้ ตอนนี้คุณไม่ได้วิ่งเต้นแล้วนะคะ กับความรักคุณเหนื่อยละที่คุณพยายาม หมอมินเห็นคนเก่าๆอาจจะวนกลับมาสำหรับบางท่านนะ กลับมาคุยกลับมาทักทายกลับมาเริ่มต้น เคลียร์อะไรกันใหม่ๆได้ด้วยอะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนิดนึงเนาะราศีเมถุนอาจจะคุยกับธาตุน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิก ราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกร1เหรียญ นะคะ9เหรียญนะ The Death พิจิกลัคนาพิจิก ควีนถือเหรียญนะคะ1ไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู6ไม้เท้านะคะ9ถ้วยบางคนรักเพศเดียวกัน นะคะมันมีแต่9ขึ้นมา9ดาบนะคะ High Priestess 10ถ้วยนะคะไพ่ใต้สำรับ10ดาบ ที่ผ่านมาเนาะบางท่านอาจจะเคยอยู่กันเป็นสถานะแฟนเป็นครอบครัวหรือพูดเรื่องอนาคตด้วยกัน นะคะหมอเห็นไพ่10ดาบออกมากับ The Death นะหมอไม่รู้ว่าความรักที่ผ่านมาเห็นไหมคะไพ่ The Death แล้วก็10ดาบ บางคนอาจจะเคยอยู่กันเป็นครอบครัวเป็นแฟนแล้ว หรือไม่ก็คืออยู่ด้วยกันแล้วแต่งงานก็ได้หรือพูดเรื่องอนาคตก็ได้นะคะตรงนี้หรือคบกันมานาน มีคนบางคนที่จบจากคุณไม่ว่าจะจากไปนะคะบางคนอาจจะสูญเสียความรักไปนะคะตรงนี้นะ คะคุณเศร้าเนาะคุณเสียใจมากหรือบางท่านความรักที่ผ่านมาคุณเคยมีความอบอุ่นเคยคาดหวังที่อยากให้เขาเป็นอนาคตเป็นครอบครัวแต่ความสัมพันธ์มันได้จบลงไปก็ได้นะคะ ได้แต่เราเสียใจและเศร้าเห็นไหมคะนั่งร้องไห้อย่างนี้นะคะ ทุกข์ใจนะคะในความรักความสัมพันธ์กำลังเยียวยา หัวใจตัวเองให้ฟื้นนะคะบางท่านเนาะความสัมพันธ์นี้มันต้องใช้เวลานิดนึงเนาะหรือบางคนนะคะคุณก็จบนั่นแหละเขามีความสัมพันธ์ที่มีคนใหม่เข้ามาแทรกคนนี้เป็นคนที่ความลับเยอะ นะคะเราไม่รู้หรอกว่าเขาคิดอะไร แต่หมอมินว่าความลับไม่มีในโลกในนี้มันถึงเวลาที่คุณจะต้องมูฟไปข้างหน้าแล้วนะคะ บางคนไปเจอความสัมพันธ์ที่ คือเขาไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นก็ได้หรือเขาเปลี่ยนไป นะคะตรงนี้นะที่ผ่านมา มาดูกัน ปัจจุบันคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยหรือคนที่เป็นประเด็นกับคุณนะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเป็นยังไงบ้าง ใบแรกค่ะ Strength สิงห์ลัคนาสิงห์1เหรียญ1ไม้เท้า นะคะ The Sun นะคะสี่ดาบ The Lover นะคะ The Emperor 5เหรียญนะคะ Knight ถือถ้วยตรงนี้ นะคะ The Temperance ธนูลัคนาธนูนะคะโอเค เอามาดูคนที่มีประเด็นก่อนนะคะคนที่มีประเด็นหมอมินเห็นมีคนที่รู้สึก เหงาและโดดเดี่ยวตรงนี้นะคะรู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกเหงา เขาก็ถามว่านึกถึงคุณไหมก็นึกถึงเขายังมีเยื่อใยกับคุณอยู่นะคะ หมอไม่รู้ว่าใครส่องคุณอยู่อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณหรือคุณไปส่องเขาก็ได้ในนี้นะคะขึ้นมานะ The Sun ถามว่าเขาเป็นคนยังไงเขาก็โปรไฟล์ดีนะหน้าตาดีมีชื่อเสียงมีความโดดเด่นนะคะตรงนี้แต่บางสิ่งบางอย่างคือมันเหมือนเขายังคงคิดถึงคุณอยู่ตรงนี้นะ นะคะถ้าเขาไปคุยกับใครหมอมินว่าเขาอาจจะไปแล้วไม่ได้ work อย่างที่เขาต้องการนะคะ ลองดูเนาะ8ดาบอึดอัด นะคะ เด็กถือเหรียญ ตรงนี้นะคะแล้วก็เด็กถือดาบมีคนส่องคุณจริงด้วย2ดาบ Hangman ถ้าเขาไปคุยไปดิวกับใครหมอมินว่าเขาน่าจะไปไม่ค่อยโอเคก็ได้นะคะหรือความสัมพันธ์นี้มีคนเจ็บและเสียใจ นะคะแต่สิ่งที่หมอเห็นคือมีคนที่ยังอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณ นะคะยังแอบสืบแอบส่องอยากรู้เรื่องของคุณอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้มาดูคนที่โสดกันบ้างคนโสดนะคะหมอมินว่าคุณหนึ่งคนอาจจะได้เจอทางสายเพื่อน ทางสายงานคนที่โดดเด่นนะคะ The Sun โปรไฟล์ดีนะคะคำว่าโปรไฟล์ดีเขาอาจจะเช่นสวยนะคะหรือหน้าตาดีหรือการคือหน้าที่การเงินการงานที่ดีเป็นที่ จับจ้องของสังคมก็ได้นะคะโดดเด่นในกลุ่มเพื่อนก็ได้นะอาจจะทางสายเพื่อนได้ด้วยนะคะตรงนี้เป็นคนที่อายุแตกต่างกับคุณตรงนี้นะคะ แต่เขาเป็นคนค่อนข้างหมอไม่รู้นะเป็นคนที่รู้สึก มีความกลัวมีความกดดันบางสิ่งบางอย่างหรือไม่แน่ใจในอะไรบางอย่างอยู่ The Hangman นะคะตรงนี้นะ ถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหมสองถ้วยมาขึ้นแล้วอะรู้สึกดีแต่ความสัมพันธ์นี้หมอมินว่ามันจะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะตัวเขาอาจจะเคยเจ็บเคยเสียใจหรืออะไรบางอย่างมานะคะตรงนี้เลยไม่แน่ใจ นะคะต้องใช้เวลา ตรงนี้นะคะบางคนอาจจะเจอ คนที่ทำงานในองค์กรต่างประเทศได้ด้วยหรือเป็นราชการนะคะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะ The Lover มาดูกันนะคะ มาดูกันว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับเมถุนลัคนาเมถุนบ้าง ไม่ว่าที่คนคบคนคุย หรือคนที่มีประเด็นนะคะ ใบแรกขึ้นมาควีนถือไม้เท้า นะคะ ควีนถือดาบธาตุลมเนาะตุลกุมเมถุน นะคะหกไม้เท้า ไนท์ถือถ้วยเหมือนเขารอคุณไปง้อหรือเขาอยากมาขอโอกาสมาง้อคุณนะคะไนท์ถือถ้วยเนี่ย The Wheel of Fortune นะคะ มันมีคนที่เสียใจนะคะตรงนี้นะห้าถ้วยอันเดียวกัน มีคนที่รู้สึกว่าผิดและเสียใจอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือตัดคุณไม่ขาดใจลึกๆก็อยากมาง้อคุณนะคะอยากให้โชคชะตาหมุนกลับมาได้มาโอกาสนะคะเริ่มต้นใหม่ได้คุยกับคุณนะคะตรงนี้นะแต่ควีนดาบกลัวคุณไม่รับกลัวคุณไม่เอาหรือเปล่าหรือบางคนที่ผ่านมาอาจจะเป็นคำพูดที่พูดตรงเกินไป นะคะหรือเป็นคำพูดที่กดดันกันแซะกันอะไรพวกนี้นะคะ The Star ชาวกุมลัคนากุม หกถ้วยนะคะอันนี้หมออ่านตามไพ่นะคะ เนี่ย มีคนเก่าๆคนเดิมๆ คิดถึงคุณอยากกลับมาเริ่มต้นขอโอกาสใหม่ๆคุณ แต่ถ้ากรณีที่โสดหมอมินว่านะคะ ควีนถือไม้เท้านะคะ ไนท์ถือไม้เท้า The World ควีนเหรียญนะคะ ไพ่ตรงเนี้ย นะคะ King of Cup หมอมินเชื่อว่าเขามีใจให้คุณถ้าคุณโสดหรือคุณกำลังดีลกับใครอยู่ตอนนี้เขารู้สึกดีกับคุณนะคะตรงนี้แต่ทีนี้ความสัมพันธ์หมอมินว่าหกไม้เท้าเห็นไหมคะตรงนี้เขาไม่ได้รีบเร่งนะคะ หมอมินว่าไม่มีใครรีบเร่งแล้วค่ะคุยกัน3เดือน5เดือนอย่างนี้เราจะไปรีบทุ่มเททั้งเงินทองทั้งใจอย่างเงี้ยเพราะว่ายิ่งชาวเมถุนเคยเจ็บและเสียใจหรือใครที่เคยผ่านการเจ็บและเสียใจหมอมินว่าเหมือนเราจะดูกันไปค่อยศึกษาดูว่าเขาเป็นยังไงเราเป็นยังไงแต่เขามองถึงการพัฒนาได้นะคะตรงนี้หกไม้เท้าแต่แค่อยากรู้สเต็ปค่อยๆศึกษากันไปซะมากกว่า นะคะตรงนี้ เนี่ย นะคะลองดูนะคะเขาก็คิดว่าคุณก็คือใช่ที่สุดแหละหรือเขาอาจจะเคยเจ็บและเสียใจมานะคะหรือตัวคุณก็ได้นะคะที่คิดว่าเคยมีอดีตแล้วนาใจ ก็ไม่ได้รีบเปิดเท่าไหร่นะคะตรงนี้อ่ะ มาดูความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะในเดือนกรกฎาคมของราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะ ใบแรกเลย Strength นะคะถามว่าคุณเป็นยังไงคุณเข้มแข็งนะคุณอยู่ได้คุณกำลังพยายามที่จะเยียวยาหัวใจตัวเองพยายามที่จะคิดว่าอะไรก็ตามที่มันเคยสูญเสียเจ็บปวดนะคะ The Death ขึ้นมาทั้ง10ดาบเนาะหมอมินว่าน่าจะมีเรื่องร้าย เรื่องที่แย่ๆกับคุณมาก่อนบางคนสูญเสียความรัก นะคะบางคนอาจจะจากกันไปเพราะว่าเหตุใดก็ตามนะคะหรือเลิกลาหย่าร้างก็ดีแต่ หมอมินว่าคุณพยายามและที่จะเข้มแข็งนะคะมันต้องใช้เวลานิดนึงช่วงนี้คุณเบื่อเนาะ <laughs> เมถุน เบื่อเซ็งๆมันไม่ได้ดั่งใจบางสิ่งบางอย่างที่ คนที่ใช่ก็ไม่มาคนที่มายังไม่ใช่หรือสิ่งที่เราทุ่มเทให้ที่ผ่านมาเขาไม่เคยนะคะ ไม่เคยแคร์เราก็ได้นะ ควีนถือถ้วยแล้วคุณก็จะเจอคนที่รู้สึกว่า คิงถ้วยเห็นไหมคะควีนถ้วย คนที่จักรวาลนี้ดึงคุณทั้งคู่ได้มาเจอกัน นะคะให้รู้สึกเอ้ยทำไม ถูกชะตาเนาะคนนี้อะไรประมาณนั้นนะคะ10ถ้วยคนที่จะเข้ามาทำให้เราอบอุ่นและเติมเต็มมาสี่ไม้เท้านะคะ ตรงนี้ นะคะไนท์ถือเหรียญ คิงเหรียญนะคะคุณเป็นควีนเหรียญอยู่ตรงนี้นะ หนึ่งถ้วยเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆในการคบในการพูดในการคุยนะคะ ความสัมพันธ์คุณจะได้ศึกษาและเรียนรู้กันไปกับคนใหม่ๆนะคะเป็นความรักที่มองถึงระยะยาวนะคะตรงนี้นะ เรียนรู้กันไปตรงนี้ นะคะควีนเหรียญไพ่ใต้สำรับ7เหรียญ นะคะ มาดูกันนะคะ โสดนะคะหมอมินว่าคุณมีเกณฑ์ได้พบคนที่เข้าใจเป็นความรักที่แบบผู้ใหญ่ถ้อยทีถ้อยอาศัยเป็นการเริ่มต้นใหม่แต่คุณจะรู้สึกมีความอบอุ่นใจตรงนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เคยเจ็บและเสียใจอะไรบางสิ่งบางอย่างมาหรือยังไม่แน่ใจแต่หมอมินว่าความสัมพันธ์นี้ นะคะถ้าได้คุยกันทุกวันเรียนรู้กันไปมันจะค่อยๆซึมซับขึ้นมานะคะตรงนี้ หมอมินว่าคุณจะได้เจอนะคะคนที่ทำให้เราอบอุ่นและเติมเต็มได้ด้วยนะคะตรงนี้นะแต่กรณีบางท่านหมอมินว่า บางคนยังรอคนเก่าๆมีคนเก่าๆของคุณนะคะหมอขอสับไพ่ให้แล้วกันว่า สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องคนเดิมคนเก่าเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ มีโอกาสไหมที่จะได้กลับมาคุยกลับมาเคลียร์ใจในเดือนนี้เดือนกรกฎานะคะ คนเก่าของเมถุนมีโอกาสได้คุยนะคะ8ไม้เท้าขึ้นมา มีคนมาง้อคุณนะคะ ขึ้นมาหลายรอบแล้วในถือถ้วย8ไม้เท้าได้คุยได้สื่อสาร นะคะ คือได้คุยกันนะคะตรงนี้ก็ได้นะ ควีนถือถ้วย นะคะ The Emperor The Star ตรงนี้นะคะ The World 9เหรียญ โอเคนะคะ คือ นะคะ ตรงนี้นะ 4ดาบ ถ้าเป็นคนเก่านะคะ ชาวเมถุนเนาะ หมอมินว่าคุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารได้พูดได้คุยกัน แต่ทีนี้มันอาจจะดีเลย์เพราะว่าหมอมินว่าคุณเริ่มพยายามเรียนรู้และทำใจ The World คือเห็นไหมคะ คือ มันเหมือนเรา complete ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อวันเวลาผ่านไป เราอาจจะไม่ได้คิดถึงคนเดิม ไม่ได้ต้องการและโหยหาเขาขนาดนั้น เราเหมือนเราอยู่คนเดียวก็สบายใจและอยู่ได้ เขาอาจจะมาเราก็รู้สึกก็เฉยๆนะคะ ถ้าเขาใช่และเปลี่ยนไปในทางที่ดีหรืออะไรที่เรา นะคะต้องการนะคะ ให้เขาเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ นะคะ ให้เขารักเราเหมือนที่เรารักเขานั่นแหละค่ะ ตรงนี้แต่พอมาถึงวันนั้นหมอมินว่าคุณเหมือนคุณไม่ได้ต้องการเขาแล้วนะคะไพ่มันขึ้นอย่างนั้นนะ ส่วนโสดหมอมินว่าคุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่ ขอไพ่สุดท้ายสรุปแนะนำเมถุนนะคะ ไพ่จะแนะนำเมถุนยังไงบ้าง สี่ไม้เท้า หนึ่งดาบนะคะ ตรงนี้ เมถุนต้องการอะไรที่เคลียร์และชัดเจน นะคะ ตรงนี้นะ9ถ้วย <laughs> 1เหรียญ 6ถ้วยนะคะ อีกละ นะคะ ตรงนี้ คุณไม่ได้ต้องการความรักที่กลับมาแล้วหนัก กลับมาแล้วเหนื่อย กลับมาแล้วเขาเหมือนเดิม คุณต้องการรูปแบบใหม่ เปลี่ยนไปในทางใหม่ นะคะ ตรงนี้ถ้าเข้ามาแล้วทำให้เรามีความสุขและอบอุ่นนะคะ คือการให้และได้รับพอๆกัน การแฟร์ในบางสิ่งบางอย่างคุณก็โอเค แต่กลับมาแล้วถ้าไม่ได้รักเราจริงนะคะ ถ้าไม่ได้เคลียร์หรือไม่ได้ชัดเจนกับเราจริงๆ คุณก็ไม่อยากได้ นะคะ คนใหม่ก็เหมือนกันนะ มีเสน่ห์เข้ามาแต่เรา มันเหมือนว่าเรา ตอนนี้เราสเปคสูงหรือเราเลือก ที่จะเข้ามาหรือเราคัดกรองนะคะ คนที่ใช่จริงๆ ตรงนี้เข้ามา แต่อาจจะมีคนคุยคนอะไร นะคะ ให้เรียนรู้กันไป หมอมินว่าชาวเมถุนช่วงนี้เป็นอย่างนี้ ขอบคุณมากมายนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ